นี่คือเรื่องราวของมหาอำนาจทั้งหลาย นี่คือเรื่องราวแห่งมหาวินาศ และการเริ่มต้นใหม่ของอารยธรรมมนุษย์ เป็นเรื่องของอวตารแรกของพระศรีโหริ และจุดจบของร่างอสูรร้ายแห่งอธรรม เรื่องราวนี้แบ่งออกเป็นหลายบทตอน จากคัมภีร์พระเวทปุราณะและมหากาพย์ต่างๆ เพื่อความบริสุทธิ์ของเรื่องราวนี้ เราศึกษาอย่างลึกซึ้งจากฤกเวท ยชุรเวท อถัตพเวท มัชฌปุราณะ ภควัตปุราณะ วิษณุปุราณะ พระมาณปุราณะ อัคคนิปุราณะ เทวีภควัตปุราณะ รามายณะ และมหาภารตะ รวมเนื้อหาตอนต่างๆ จากคัมภีร์เหล่านี้เข้าด้วยกัน มาเริ่มกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นอย่างแท้จริง เพื่อการสร้างโลกพระมหาวิษณุ สัตยนารายณ์ได้ปรากฏในรูปของมหาอำนาจสามบุรุษ ริ ผู้เป็นผู้รักษาสรรพสิ่งทั้งปวง ผู้ปกป้องธรรมะ และผู้ล่าอันทรงพลัง พรหมา ผู้สร้างโลกและสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ตามกฎแห่งจักรวาลทั้งหมด เป็นบิดาแห่งเทพเจ้าและฤาษีทั้งหลายด้วย ระผู้ทำลายสรรพสิ่งทั้งหลายของจักรวาล ผู้ไร้ซึ่งข้อจำกัดทั้งปวง ต่อมาเทพทั้งสามได้รับร่างกายของตน แต่พลังงานและจิตวิญญาณของพวกเขา ได้ถูกแบ่งออกเป็นมหาเทพสตรีทั้งสาม สุวปนสุนทรีผู้เปี่ยมด้วยคุณสมบัติแห่งราชสิกะ คือพระแม่ลักษมีเทวีแห่งความมั่งคั่งความสุขชื่อเสียง และความอุดมสมบูรณ์ ทรงเป็นจิตวิญญาณของพระริ ผู้ทรงประทานความรู้วิชาเสียง และศิลปะทั้งหลาย พระแม่สรัสวตี ทรงเป็นจิตวิญญาณของพระพรหมา มหาเทวีมหาอำนาจ ผู้ทรงสภาพดุร้ายคือพระแม่กาลี ผู้ทำลายโลกทั้งปวง เป็นจิตวิญญาณของพระระ และด้วยเหตุนี้วัฏจักรแห่งกาลเวลาจึงเริ่มต้นขึ้น กาลจักร ซึ่งเชื่อกันว่า กาลเวลานี้ยังคงดำรงอยู่ เพื่อเหล่าแม่ทั้งหลาย ถูกขับเคลื่อนต่อไป โดยพระรามและพรหมา จักรวาลของอมิตาภะเมกาสตาร์ พระนารายณ์ราชาเมื่อธรรมะถูกสถาปนาขึ้น อธรรมก็ถือกำเนิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกาลจักรและกรรมจักร ดังที่คุณสมบัติรัชสิกะถูกถ่วงดุลโดยตมัสในจักรวาลนี้ ในทำนองเดียวกัน ความสมดุลของธรรมะและอธรรม ก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อความเป็นระเบียบของจักรวาล อธรรมเสมอมา อธรรมพยายามทำลายสมดุลนี้เพื่อเอาชนะธรรมะ และเพื่อล้มล้างความพยายามนั้น พระวิษณุทรงอวตารลงมาหลายครั้ง เพื่อฟื้นฟูธรรมะซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางทีนี่แหละคือข้อความที่แท้จริง กวีอย่างคุชวันสิงห์ก็ใช้ถ้อยคำเหล่านี้เพื่อสื่อความหมายนี้เช่นกัน ว่าข้อความที่ดีที่สุดก็มักเรียบง่าย แต่ทรงพลัง ไม่ใช่แค่คำสวยหรูที่ไร้แก่นสารในบทนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับอสูรที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ผู้ที่ แข็งแกร่งจนต้องเกิดมหาวินาศเพื่อล้มล้างเขา และสร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่อีกครั้ง อสูรผู้ชั่วร้ายตนนั้นมีนามว่าครีวา เขาคืออสูรไหครีวะอสูรผู้เป็นตัวแทนของอธรรมอย่างแท้จริง เขาได้รับพลังพิเศษอย่างยิ่ง สามารถดำรงอยู่ในน้ำบนบกและในอากาศได้ เดินทางไปมาในทั้งสามภพได้โดยไม่มีข้อจำกัด อธรรมจุดเป็นไหครีวะเพื่อทำลายธรรมะและจักรวาล เขาเกิดเป็นบุตรของฤาษีกัสยปะและพระแม่อทิติ อสูรผู้นี้ชั่วร้ายฉลาดและเจ้าเล่ห์อย่างยิ่ง แม้จะเกิดมาพร้อมอธรรมพลังตมัสและพลังอสูรเต็มเปี่ยม เขาก็รู้ดีว่า หากต้องการทำลายพระวิษณุ เขาต้องได้รับพลังจากเทพีในรูปแห่งมายาและตัณหา และต้องทำให้เทพีตัณหาพอพระทัยเพื่อให้ได้พลังเหล่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ต่อสู้กับพระวิษณุได้ ดังนั้นเขาจึงบังคับตนเองให้ควบคุมประสาทสัมผัสทั้งปวง นั่งสวดมนต์พระนามแห่งพระแม่วิษณุมายา อย่างหิวโหย กระหาย เป็นเวลา 1,000 ปี โดยไม่ลุก ไม่หยุด ไม่ละสายตา ไม่เคยหยุดเลย แม้แต่วินาทีเดียว แม้ในแม่น้ำก็ไม่หวั่นไหว ไม่เคยเลย นั่งภาวนาอยู่อย่างนิ่งสนิท พระแม่ทรงพอพระทัยอย่างยิ่ง และเมื่อครบ1,000 ปี พระองค์ก็เสด็จมาปรากฏเบื้องหน้าเขา ไหครีวะก้มกราบขอพรจากพระแม่ พระแม่ตรัสว่า ไหครีวะขอพรเถิด ข้าได้พอใจในการบำเพ็ญเพียรของเจ้าแล้ว ได้ยินดังนั้น ไหครีวะก็ขอพรแห่งความเป็นอมตะจากพระแม่ทันที พระแม่ตอบว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นมาต้องตาย นี่คือกฎแห่งกาลเวลา ข้าเองคือรูปหนึ่งของพระแม่กาลี ผู้ควบคุมเวลา แม้แต่ข้าเองก็จะไม่ละเมิดกฎของตน ขออย่างอื่นเถิด ไหครีวะจึงกล่าวด้วยความเจ้าเล่ห์ว่า ถ้าเช่นนั้นมารดา ข้าขอพรให้ข้าตายได้โดยฝีมือของไหครีวะเท่านั้น หากไม่ใช่ก็ไม่มีใครปราบข้าได้ เขารู้ดีว่าไม่มีเทพองค์ใดมีร่างกายแบบไหครีวะ คือไม่มีใครที่มีร่างครึ่งม้าครึ่งมนุษย์แบบเขาเลย และเขายังวางแผนเจ้าเล่ห์อีกว่า จะทำให้แม้แต่เทพก็ไม่สามารถอวตารมาในรูปแบบไหครีวะได้ พระแม่ตรัส ตถาสตุ สาธุ และประทานพรนั้นก่อนเสด็จจากไป ไหครีวะได้รับพรนี้แล้ว ก็กลายเป็นอสูรที่ไร้ความกลัวและทรงพลังยิ่ง เขาสร้างอาณาจักรอสูรลึกลงไปในห้วงมหาสมุทรเพื่อไม่ให้ใครในรูปไหครีวะลงไปถึงได้ และจะไม่มีใครสามารถฆ่าเขาได้เลย เมื่อใดที่มีการอวตารเกิดขึ้น พลังงานในจักรวาลจะไหลแรงอย่างมาก เขาจะรับรู้ทันทีว่าพระวิษณุได้อวตารแล้ว และจะรู้ว่าเป็นไหครีวะหรือไม่ หากไม่ใช่เขาก็ไม่กลัวตาย แต่ถ้าใช่ เขาจะรีบเข้าไปซ่อนในส่วนลึกของมหาสมุทร เพื่อให้ไหครีวะไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้ เขากลายเป็นผู้นำอสูร จากนั้นไหครีวะก็เริ่มแพร่กระจายอธรรมอย่างไม่เกรงกลัว และสร้างอิทธิพลของบาปอย่างกว้างขวาง เขารวบรวมกองทัพอสูรที่ทรงพลังปกครองทั้งน้ำบกและอากาศ เริ่มยึดครองทั้งสามโลก เริ่มฆ่าเทพเจ้าหลายองค์ และกินคนที่ทำพิธีกรรมหรือประกอบศาสนกิจบนโลก ไม่เว้นแม้แต่การทำฮวันหรือพิธีศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ไหครีวะกลายเป็นอสูรกินคนและกินเทพเจ้า ด้วยความหวาดกลัวของเขาเทพเจ้าทั้งหลายและโลกแห่งอินทราก็เริ่มหวั่นไหว ยังคงมีพลังเทพบางอย่างที่สามารถต้านเขาได้ และอาจทำลายเขาได้ เช่นพระอินทร์ผู้เกิดมาเอง เพื่อให้สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น ไหครีวะจึงวางแผนอีกครั้งเพื่อทำลายธรรมะจากโลก เมื่อไม่มีธรรมะ เทพเจ้าทั้งหลายก็หมดพลัง และจะไม่มีเทพองค์ใดต้านเขาได้อีกต่อไป ไหครีวะรู้ดีว่าพลังเทพมีอยู่บนโลก ตราบใดที่ธรรมะยังดำรงอยู่ ในทุกๆการเมื่อจักรวาลสร้างเสร็จ พระพรมาจะเข้าสู่โยกนิทรา ไหครีวะรู้เรื่องนี้ดี เขารอจนถึงเวลาสิ้นสุดของกัน เมื่อพระพรหมาหลับเข้าสู่นิทราอันลึก เขาแอบลอบเข้าไปในพรหมโลก และขโมยพระเวททั้งสี่ออกมา เขาเอาพระเวททั้งสี่ไปซ่อนลึกที่สุดในก้นมหาสมุทร ทำให้ธรรมะถูกผูกมัด และจองจำอย่างสมบูรณ์ พลังของอสูรทั้งหลาย เพิ่มขึ้นเหนือกว่าเทพเจ้าเป็นทวีคูณ และเทพเจ้าก็เริ่มพ่ายแพ้ ไม่มีเทพองค์ใดเหลืออยู่ที่จะต้านทาน แม้แต่อสูรตนใดในกองทัพของไหครีวะ เหลือเพียงพลังของมหาเทวีเท่านั้น แต่ด้วยพรของไหครีวะ การตายของเขาก็เป็นไปไม่ได้ และตอนนี้พลังมหาเทพทั้งหลายต้องสร้างลีลาอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา เป็นที่กล่าวกันเสมอว่าลีลาของพระฤทธิ์นั้นล้ำลึกยิ่งนัก และลีลาหนึ่งกำลังเกิดขึ้นที่จะนำไปสู่จุดจบของไหครีวะอสูร ในขณะที่โลกกำลังหวาดกลัว ไหครีวะกำลังเพิ่มอธรรมให้ขยายตัว ที่ห่างไกลจากขอบเขตของโลกและทางช้างเผือก พระวิษณุกำลังทำสงครามครั้งยิ่งใหญ่ณมหาสมุทรภพสาคร บนภพสาคร มหาสมุทร ตามเวลาแห่งโลกมหาสงครามนั้นดำเนินมานานถึง 10,000 ปี พระวิษณุได้ปราบพลังอธรรมทั้งปวง และพลังแห่งมหาประลัยจบสิ้นทั้งหมดในมหาสมุทร และได้ทำให้สงครามสิ้นสุดลง หลังจากสงครามมหาประลัยอันยาวนานนี้ พระวิษณุทรงเหนื่อยล้าและเข้าสู่โยคนิทราลึกบนก้อนหินใหญ่ แม้แต่องค์เองก็ลืมถอดคันธนูสารงออกจากบ่า และเข้าสู่โยคนิทราทั้งที่คันธนูยังคล้องอยู่ที่คอ เทพเจ้าทั้งหลายพากันไปกราบวิงวอน ขอให้พระองค์ช่วยให้รอดจากความหวาดกลัวของไหครีวะ แต่ในขณะนั้นพระวิษณุยังลุ่มลึกในโยคนิทรา เทพเจ้าทั้งหลายจึงเรียกพลังเทพอื่นๆ รวมถึงพระพรหมให้มาช่วย แต่เมื่อเห็นสภาพของพระริก็รู้สึกวิตก สายธนูสารงกำลังรัดพระศรแน่นขึ้น พระองค์อยู่ในท่าทางที่อันตรายในระหว่างโยคนิทรา หากปลุกพระองค์จากโยคนิทราก็ถือเป็นบาปใหญ่หลวง แต่หากไม่ปลุกก็อาจนำไปสู่หายนะ แล้วจะทำอย่างไรดี ในขณะนั้นพระพรหมสร้างปลวกวิเศษขึ้นมา และสั่งให้กินปลายคันธนูที่สัมผัสพื้นดิน เพื่อปลดปล่อยพระหริจากพันธนาการนี้ แต่ปลวกก็ทูลว่าข้าแต่ผู้สร้างโลก ถ้าเราทำเช่นนี้ เราจะเป็นผู้ขัดจังหวะโยกนิทรา นั่นคือบาปใหญ่ เราจะทำได้อย่างไร พระพรหมจึงตรัสว่าเมื่อใดก็ตามที่ทำยันตบะฮวัน หรือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์บนโลกมนุษย์ ของที่ไม่ถูกโยนเข้ากองไฟหรือร่วงหล่นจากการบูชา จะเป็นของเจ้าโดยชอบธรรม และเจ้าจะพ้นจากบาปนี้ เมื่อได้รับพรนี้ ปลวกก็เริ่มกินปลายคันธนูที่แตะพื้น กินไปเรื่อยๆ จนสายธนูหลุดออกจากแรงตึง ทันทีที่สายธนูคลายตัวก็สะบัดอย่างแรง ทำให้ศีรษะของพระวิษณุกระเด็นตกลงไปในภพสาคร และเกิดมหาประลัยปกคลุมทั่วทั้งจักรวาล ขณะนั้นเทพเจ้าทั้งหลายต่างรีบวิงวอนขอพรต่อพระแม่วิษณุมายา เพราะมีเพียงพระแม่เท่านั้นที่เป็นพลังของลีลาพระวิษณุทั้งมวล และพระแม่เท่านั้นที่สามารถอธิบายและแก้ลีลานี้ได้ พระแม่ปรากฏตัวขึ้นและกล่าวว่า นี่คือกลวิธีของพระวิษณุเพื่อแปลงร่างเป็นไหครีวะ พระองค์ได้สร้างลีลานี้ขึ้นด้วยเจตจำนงเอง ทันใดนั้น พระวิศวกรรมะได้นำสีสมา มาต่อเข้ากับพระกายของพระวิษณุทำให้พระองค์กลายเป็นไหครีวะ จากนั้นพระวิษณุก็ทรงตื่นจากโยคนิทราและประทานพรแก่ทุกผู้คน พระองค์ตรัสว่าหากพระองค์อวตารจริงๆ จะต้องถือกำเนิดขึ้นใหม่ แต่การสร้างลีลาครั้งนี้ พระองค์ยังคงเป็นพระวิษณุ เพียงแค่เปลี่ยนรูปของพระพักตร์เท่านั้น และพรที่เทพธิดาประทานให้แก่ไหครีวะ ยังคงได้รับการรักษาความศักดิ์สิทธิ์และความจริงไว้ บัดนี้พระองค์จะปราบไหครีวะอสูรในรูปนี้ แต่แม้กระนั้นความชั่วร้ายและอธรรมบนโลก ได้แพร่กระจายไปมากเกินกว่าที่สิ่งนี้จะแก้ไขได้ จากนั้นพระศิวะตรัสว่า โอริ โปรดอวตารเป็นปลามัตสยะบนโลกเถิด เพื่อปลดปล่อยพระเวทซึ่งเป็นสิ่งจำเป็น หากไม่มีการปลดปล่อยพระเวทธรรมะ จะยังคงถูกพันธนาการ เราจะนำมหาปรลัยมายังโลก โลกทั้งใบจะจมอยู่ในน้ำ ชีวิตทั้งหมดจะสูญสิ้น และท่านจะอวตารในร่างมัตสยะ เพื่อฟื้นฟูชีวิตและปลดปล่อยพระเวท พระวิษณุตรัสว่า ตกลงจะเป็นเช่นนั้น ตถาสตุในขณะที่อธรรมกำลังถึงจุดสูงสุดบนโลก มีพระราชาผู้ยึดมั่นในธรรม ชื่อสัตยวรตะ ผู้ซึ่งสละราชบัลลังก์ให้แก่พระโอรส และใช้ชีวิตบำเพ็ญเพียรบูชาพระวิษณุ พระองค์ทรงเป็นผู้ศรัทธาในพระวิษณุอย่างแรงกล้า วันหนึ่ง หลังจากอาบน้ำตอนเช้า พระองค์ไปที่ทะเลสาบ เพื่อถวายอารักขะแด่พระอาทิตย์ เมื่อจะถวายอารักขะแด่พระอาทิตย์ พระองค์ตักน้ำจากทะเลสาบด้วยบาตรของตน ในขณะนั้น พระองค์เห็นปลาตัวเล็กมากตัวหนึ่ง ซึ่งมีเขาเพียงหนึ่งข้าง และมีรูปร่างงดงามอยู่ในบาตรของตน พระองค์จึงปล่อยมันกลับคืนสู่ทะเลสาบ แต่ปลานั้นพูดขึ้นว่า ข้าแต่ฤาษี โปรดเมตตาแก่ข้าด้วย ข้าเป็นเพียงปลาตัวเล็กๆเท่านั้น ในทะเลสาบนี้มีสัตว์ใหญ่มากมาย พวกมันจะกินข้าแน่นอน โปรดให้ข้าพึ่งบารมีของท่านในบาตรนี้เถิด เมื่อได้ยินดังนั้นฤาษีจึงรู้สึกประหลาดใจ แต่ก็รับไว้ตามคำวิงวอน และพากลับไปยังอาสมของตน เมื่อถึงอาสมฤาษีเห็นว่าปลานั้นโตเกินบาตรไปแล้ว พระองค์จึงย้ายปลานั้นไปใส่โอ่งน้ำที่ใหญ่กว่า แต่เพียงไม่กี่ชั่วยามปลานั้นก็โตเกินโอ่งอีก ฤาษีเริ่มรู้สึกแปลกใจ และปลานั้นก็พูดว่า ข้าแต่ฤาษีโปรดปล่อยข้าสู่สนามเถิด โอ่งนี้เล็กเกินไปสำหรับข้าแล้ว ฤาษีตกตะลึง แต่ก็ทำตามที่ปลานั้นขอ พระองค์จึงปล่อยมันลงสระน้ำขนาดใหญ่ และในพริบตาปลาตัวนั้นก็มีขนาดใหญ่เท่าสระน้ำ เมื่อเห็นดังนั้นฤาษีก็พนมมือ แล้วกล่าวว่า โอ้ สิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ท่านคือใคร โปรดอธิบายลีลานี้ให้ข้าเข้าใจด้วยเถิด จากนั้นพระวิษณุในร่างมัตสยะก็ปรากฏขึ้น และพระองค์ตรัสว่าอีก7 วันนับจากวันนี้ จะเกิดมหาปราลัยฝน จะตกไม่หยุด และโลกทั้งใบจะจมอยู่ใต้น้ำ ทะเลจะเกิดคลื่นยักษ์ ที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงสิ่งปลูกสร้างและชีวิตทั้งหมด ในวันประลัยจะมีเรือลำใหญ่มาปรากฏต่อหน้าเจ้า เจ้าและพระชายาจะขึ้นเรือลำนั้นเพื่อรักษาสรรพชีวิต และสร้างโลกใหม่ รวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชที่จำเป็นทั้งหมดขึ้นเรือ เหล่าสัปตฤษีก็จะร่วมเดินทางด้วย บนเรือลำนั้นเช่นกัน ข้าจะปรากฏตัวและนำเรือของเจ้าไปผูกไว้กับเขาของข้า โดยใช้ร่างของอนันตเสสนาคและพาเจ้าแล่นฝ่าคลื่นไปยังที่ซึ่งเจ้าจะเริ่มต้นอารยธรรมมนุษย์ใหม่ เจ้าจะเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมนี้ ด้วยนามของเจ้าเอง อารยธรรมจะเริ่มจากมนุษย์จึงเรียกว่ามนุษย์ และจากนั้นเป็นต้นมาพวกเขาจะเรียกว่ามนุษย์ เมื่อกล่าวดังนั้น พระนารายณ์ในร่างมัตสยะ ก็หายกลับลงสู่สายน้ำและลับตาไป ฤาษีมนุจึงกราบลาพระองค์และเริ่มต้น รวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชและธัญพืชทุกชนิดภายใน7 วัน อย่างมุ่งมั่น ในขณะเดียวกัน ไหครีวะอสูรได้รับรู้เกี่ยวกับร่างไหครีวะของพระวิษณุ มันจึงนำกองทัพอสูรของมัน ไปซ่อนตัวอยู่ในห้วงลึกแห่งมหาสมุทร และเช่นเดียวกับที่พระมัตสยนารายณ์ได้กล่าวแก่ฤาษีมนุ ในเวลานั้นเอง เรือศักดิ์สิทธิ์ขนาดยักษ์ ก็ปรากฏต่อหน้าฤาษีมนุ เหล่าสัปตฤษีอยู่บนเรือลำนั้นเรียบร้อยแล้วฤาษีมนุและพระชายาก็ขึ้นเรือพร้อมเสบียง และของจำเป็นทั้งหลาย ขณะนั้นเอง พระวิษณุในร่างมัตสยะก็ปรากฏขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกับนาคราชที่พันเรือไว้กับเขาของมัตสยะ และลากเรือลำนั้นไปอย่างปลอดภัย ในวันที่7พระศิวะเปิดพระเนตรที่3ของพระองค์ และการร่ายรำท่านทวะอันมหาภัยก็เริ่มขึ้น และทุกสรรพสิ่งก็เริ่มล่มสลาย หายนะใหญ่หลวงมาถึง ไม่มีใครหลีกพ้น นี่คือเรื่องที่ถูกกล่าวขานต่อมาเป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์จากพระเจ้า แม้ในยามปราลัยพรนี้ยังคงอยู่ และพระหริวิษณุก็นเลนทอย นารายณ์อยู่ห่างไกล ที่นี่พระนารายณ์ทรงประกาศอย่างกล้าหาญ พระอินทร์ พระมัตสยนารายณ์นำเรือไปหยุดยังจุดหนึ่ง เมื่อระดับน้ำเริ่มลดลง ภูเขาลูกหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้น พระมัตสยนารายณ์จึงให้เรือลงจอดบนยอดเขานั้น จากนั้นพระองค์ทรงปรากฏในรูปพระวิษณุ และตรัสว่ามหาวินาศได้สิ้นสุดแล้ว จากภูเขามาลัยนี้เจ้าจะเริ่มต้นอารยธรรมมนุษย์ใหม่ เมื่อกล่าวเสร็จพระองค์พร้อมอนันตเศรษฐ์ก็จมหายลงสู่สายน้ำอย่างรวดเร็ว ไฮบริดวาสุกี ใช้ครีบปลาที่ทรงพลัง และแรงกระแทกของร่างกาย พุ่งชนใส่กองทัพของอสูรไหครีวะ และเหวี่ยงไหครีวะขึ้นจากมหาสมุทรเมื่ออสูรถูกโยนออกจากทะเล พระวิษณุในร่างไหครีวะก็ปรากฏขึ้นและเริ่มการสู้รบ การต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์เริ่มต้นขึ้น พระมัตสยนารายณ์ เริ่มทำลายกองทัพอสูรอย่างรวดเร็ว พระไหครีวะวิษณุเริ่มการรบอันดุเดือด ไหครีวะมีตรีศูล ดาบคันธนู และกรงเล็บอันแหลมคม เขามีพลังความเร็วและพละกำลังเหมือนไหครีวะ เพราะเขาก็เป็นไหครีวะเช่นกัน พลังจึงมากมายมหาศาล เท้าของเขามีรูปเป็นกีบ ซึ่งมีพลังทำลายล้างมหาศาล เขาใช้สิ่งเหล่านี้โจมตีอย่างไม่หยุดยั้ง แต่พระไหครีวะวิษณุก็ต้านทานทุกการโจมตี และต่อสู้อย่างกล้าหาญกับไหครีวะ ระหว่างนั้นพระมัตสยะก็สังหารอสูรที่เหลือทั้งหมด และดำกลับลงไปใต้ท้องทะเลอีกครั้ง พร้อมปลดปล่อยพระเวททั้งหมดการสู้รบครั้งนี้ ดำเนินต่อไปเป็นเวลาหลายวัน พระมัตสยนารายณ์ เริ่มสวดพระเวทและขับขานบทเวทบทแรก ศีลธรรมเริ่มแผ่ขยายไปทั่วโลก พลังแห่งบาปและอธรรมค่อยๆหายไป และพลังของไหครีวะก็ค่อยๆลดลง เมื่อเขาเริ่มเหนื่อยล้า พระวิษณุก็ใช้จักษุทัศนะ สังหารเขาและปลดปล่อยโลก จากเงื้อมือของไหครีวะอสูร พลังของเทพทุกองค์ กลับคืนมาและพระมัตสยะก็ส่งมอบพระเวททั้งหมดให้พระพรหมเพื่อให้พระองค์ได้เริ่มสร้างโลกใหม่อีกครั้ง เมื่อสงครามจบลงพระวิษณุก็ กลับคืนสู่รูปอันบริสุทธิ์ของพระองค์ และเข้าสู่โยคะนิตรา พระมัตสยนารายณ์ตรัสว่า ตั้งแต่นี้ไปจนถึงวันสิ้นสุดของโลก พระองค์จะประทับอยู่ในห้วงมหาสมุทรในรูปนี้ และจะปรากฏตัวอีกครั้งในมหาวินาศครั้งต่อไป เพื่อปกป้องโลก และด้วยเหตุนี้เอง อารยธรรมมนุษย์ที่เรารู้จักในปัจจุบันจึงเริ่มต้นขึ้นจากภูเขามาลัย แม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังมีการถกเถียงว่าภูเขามาลัยคือภูเขาใดกันแน่ ภูเขานี้ตั้งอยู่ในภาคใต้ของอินเดีย เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาฝั่งตะวันตก อยู่ทางใต้ของรัฐไมซอร์และตะวันออกของตราวันกอร์ ในคัมภีร์ปุราณะถือว่าเป็นหนึ่งใน7ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่มีคัมภีร์ใดที่ระบุสถานที่ตั้งของภูเขานี้อย่างแน่ชัด นักวิชาการส่วนใหญ่ในปัจจุบันเชื่อว่า ภูเขานี้ตั้งอยู่ในภาคใต้ของอินเดีย บางคนเชื่อว่ากษัตริย์สัตยวรัตมนูไววัสวัตเป็นชาวดราวิเดียน ก่อนมหาวินาศ และบางคนเชื่อว่าอารยธรรมดราวิเดียนเริ่มต้นขึ้นหลังจากมหาวินาศ นักวิชาการบางคนก็เชื่อว่าภูเขามาลัยอยู่ที่รัฐหิมาจัลประเทศ และที่นั่นเองคือจุดเริ่มต้นใหม่ของอารยธรรม มีการกล่าวว่าอารยธรรมดราวิเดียนคือจุดเริ่มต้นของมนุษยชาติ ซึ่งนักวิชาการหลายคนยืนยันโดยไม่มีข้อกังขา แต่การเริ่มต้นหลังจากมหาวินาศเริ่มจากทางเหนือหรือทางใต้ ก็ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบัน คุณคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นในกล่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ก่อน ในตอนต่อไปเราจะพูดถึง อวตารลำดับที่สองของพระวิษณุ